เมื่อ วันศีลที่แล้ว ได้ คารวะ สมเด็จแล้วก็พอดี ได้ ไปเข้าอุโบสถ ที่วัดปากน้ำ เปิ้น มีการสวด มีผู้มาสวด ปาฏิโมกข์ องค์ที่สวดปาฏิโมกข์ดีมาก ชัด ถ้อยชัด คำ แล้วก็ จังหวะ อะไรก็ดี ก็ได้ฟัง ไปร่วมอุโบสถกับเปิ้น เปิ้น มีการสวด ลบท้าย นะ อรหังนะ ภายหลัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ เป็น ถวายพร ประเทศ นะว่าอันที่มีอยู่ใน หนังสือที่กรมการศาสนา อนุโมทนานั้น แผ่ บุญกุศลแก่ประเทศชาติ ไป ก็ ไป แสดงความคารวะ ต่อ พระเถระ ความจริงนั้น เพื่อนมีความนับถือเรา ใน เป็นอาวุโสแต่ว่าเรา มานึกถึงว่าเรา จะปฏิบัติต่อ มานะเก้าประการ มานะเก้าประการ สำคัญ เสมอเขา เร็วกว่าเขาเสมอเขา เลิศกว่าเขา เนี่ยพยายามตัวมานะนี่ เราเลวกับเขา อย่างว่าเราอ่อนหรือผู้น้อย อันนี้ก็เป็นตัวมานะ เราเสมอเขา ก็ อันนี้ก็เป็นตัวมานะ เราใหญ่กว่าเขาเราอาสูงกว่าเขา เราอาวุโสกว่าเขาอันนี้เป็นตัวมานะ เราไม่ถือทั้งนั้น เราไม่ถือเร็วไม่ถือเสมอไม่ถือเลิศ ก็ทำไปด้วยคุณธรรม เราไม่ถือตัวมานะนี่เป็นตัวที่ สกัดกั้น เพื่อเราได้พ้นไปจากทุกข์ได้ เราไม่มี เร็วไม่มีเสมอไม่มีเลิศ พยายามทำลายตัวมานะนี้ เอาออกไป ออกไปก็ ท่านพระครูอันทรเป็นผู้ ช่วยดีๆ ได้มาเอาศีลอุโบสถมาอย่าง ท่านพระครูสังฆรักษ์ก็ขึ้นไป ในวิหาร อันนี้ขอ
พอดีอุโบสถตวาครับ มีท่านพระครูสุนทรพรหมคุณมา ท่านเจ้าคณะอำเภอมาเป็นประธานครับ
มาเพิ่นมาร่วมเนาะ
ครับ เพิ่นมาเป็นประธานเลย
แล้วก็อุโบสถ ให้ศีลอุบาสกอุบาสิกาทำครูใช่ไหม
ครับ พระครูสังฆรักษ์อยู่ในวิหารครับ
พระครูสังฆรักษ์อย่างก็นี้นะก็ของ เวลาเมื่อจะไปไหนก็ขอให้วันศีลเนี่ย วันศีลก็ขอ
มาพร้อมกันหมดเลยครับ
ขึ้นมาครูบาอาจารย์
ครับถ้าวันศีลเต็ม อาสงฆ์นี่บ่ว่างเลยครับสองจันนะครับ
ขอ นั่นแหละเป็นที่อุ่นใจ ขอจะได้ให้ มัน ขาด ครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ ขึ้นมา เป็นที่ อบอุ่นมุสธา การที่ความพร้อมเพรียงกันนี้ มันเป็นทำให้เกิดความสุข สุขใดเสมอเหมือน ที่มีความพระสงฆ์มีความสันตสามัคคีกัน อันนั้นมีความสุข ขอ เป็นความปรารถนาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์มีความสามัคคีกันนั่นแหละ อันนี้อยู่ในโอวาทของพระพุทธองค์ ถ้าหากว่าผิดเถียงกัน พระพุทธองค์แม้แต่พระพุทธองค์ก็ ถ้าไม่ได้ว่าอะไร ทั้งก็หลีกไปเลย ไม่มีการว่า ให้แก่หมู่ภิกษุทั้งหลาย เปิ้นตักเตือนแล้วมาเอากรรมเปิ้นก็ หลีกเล่นไปอยู่ป่าลีไล ป่าเรยกะ มีช้างมาอุปถากมาลิงมาอุปถาก เปิ้นยังหลีกเล่นหน่อย เพราะฉะนั้น ป่า แห่งกิเลสนี้ถ้าว่า โยคาวจรเจ้าองค์ใด ต่อสู้กับป่ากิเลส ได้ดีแล้วเป็นผู้ เข้าสงครามและเป็นผู้ชนะในสงคราม และเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น การที่ เราจะอยู่ในป่านะ อยู่ในป่าป่ามีสองอย่าง ป่า ไม้ หง และดงหนา อันนี้ก็เป็น ป่าหนึ่ง ป่า อย่างหนึ่งป่ากิเลส บรรดาหมู่คนทั้งหลายที่ เต็มไปด้วยกิเลส อยู่ในท่ามกลางแห่งกิเลส และมีความอดทนต่อสู้กับกิเลส นั้นเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ จารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติในปฏิบัติอันดี โสเสโถมนุสเสสุ ก็ได้ จะเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็ เราอยู่ด้วยกัน เราพยายามอบรมจิตใจของเรา ถ้าว่าเราต่อสู้กับ อดทน ขันติจะเป็นทิ้งคำสอนของพระองค์โอวาท พุทธโอวาทนะขันติปรมังตโปติติขาความ อดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง นะหิปภาชิโตปรูปคาติ สมาโน วิหิทยันโต เราจะไปเบียดเบียนคนอื่นจะไป ว่ากล่าว อนุปวาโทอนุปคาโต อันนี้ จะมีคำวาทะ หมู่สงฆ์หมู่ภิกษุทั้งหลาย จะกล่าวกรรมอันใดจะไปให้มันบาดหมาง ถากถางจิตใจของ คน พยายาม อนุปวาโท การว่าอันใด การกล่าวอันใด บางครั้ง แม้แต่พระเทวทัต พระองค์ไม่ว่าอะไรสักคำเลย แต่ว่ากรรมของใครของมัน ให้ปรากฏ มันเป็นกรรม กรรมของปรากฏ กรรมของตนเอง ให้ปรากฏ แผ่นดินสลบ จนกระทั่งถึงว่าที่ไม่ว่าอะไร ไปเกิดความรู้สึกตอนที่ ได้วิบากกรรม แผ่นดินสลบก็เอาค้างเท่านั้นเอง ไหว้พระพุทธองค์สำนึก ใน คุณของพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณเท่านั้นเองก็จะได้เป็นพระปัจเจกองค์หนึ่ง ในที่สุดแห่งภัททกัป นายขมังธนู นาย ช้าง ปล่อยช้าง นาคีรี ใส่พระองค์ พระองค์ก็แล้วพระเทวทัตกิ้งหินใจ โอ้ ไม่พูดอะไรสักคำ เนี่ย ก็มา พรหมทัตกับสุปินะปริภาชก มันก็กล่าวมีความที่ฉินนินทาต่อพระรัตนตรัยพระองค์ อีกคนหนึ่งสรรเสริญพระรัตนตรัย ตอนที่จะไปนาลันทา เพื่อนก็บอกว่าอะไร เนี่ย ก็มีความที่ฉินนินทาเหมือนกัน ในคำพระองค์มี แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งสอนในเราอบรม ก็ นึกถึง คำสอนของพระพุทธองค์ เป็นที่ตั้ง ต้องอดทนต่อกัน ขันติ โอวาท คำแรกที่พระองค์ประชุมกัน 1,250 องค์ คำพุทธพจน์ครั้งแรก เราต้องกึกก้องอยู่ในหูอยู่พวกเราอยู่เสมอ ขันติปร มังตโพธิสิกขา ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ขอให้นึกถึงคำสอนของพระองค์นี้